สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทาง มาดูข้อมูลรอบบ่ายๆกันต่อครับ งวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แนวทางแรกจะเป็นแนวทางสายทหารวิ่งครับ ผมได้มาอีกหนึ่งใบ ใบนี้สูตรของอาจารย์ให้แนวทางวิ่งแปดทุกท่าน มาลุ้นกันแปดจะมาไหม โชคดีจงเป็นของท่าน ชอบก็แคปหน้าจอไปพิจารณาดูเพิ่มเติมได้ ถ้าไม่ชอบอย่างไรก็ผ่านนะครับ เป็นเพียงแนวทางของอาจารย์เท่านั้น ถัดมาก็จะเป็นแนวทางเลขวิ่งร้านทอง ใบนี้ของแท้แน่นอนครับ อาจารย์บอกว่าวิ่งบนงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจารย์บอกว่าวิ่งเก้ากับหกบนทุกท่าน เก้ากับหกบน มาลุ้นกันตัวไหนจะมาวิน ในส่วนด้านบนอาจารย์ก็มีข้อมูลเลขชุดสามตัว มาให้เป็นแนวทางเบื้องต้นด้วยนะครับ จากมือเจ้าของสูตรดั้งเดิม อาจารย์บอกว่าเน้นไปที่ แปดหกหนึ่ง เก้าหกหนึ่ง แล้วก็ ศูนย์หกหนึ่ง ทุกท่าน สามชุดด้วยกัน แปดหกหนึ่ง เก้าหกหนึ่ง ศูนย์หกหนึ่ง ถ้าชอบแนวทางของอาจารย์ก็อย่าลืมตัดเล่นด้วยนะครับ แนวทางเลขวิ่งร้านทอง มาต่อกันที่แนวทางของแอสตางครับ ใบนี้ อาจารย์ให้แนวทางวิ่งบนมาครับ วิ่งบนตัวเดียว สูตรของอาจารย์ได้เลขหกทุกท่าน สูตรของอาจารย์ได้เลขหกนะครับ แนวทางของแอสตาง วันที่ก็อยู่ด้านบนสุดเนาะ หนึ่งทับหก สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อมาใครรอแนวทางเด่นสิบหน่วยบนเลขเด่นสี่ตัวสูตรนี้ของอาจารย์ มาแล้วนะครับ ยังอยู่กันที่แนวทางของแอสตาง งวดที่ผ่านมาแนวทางสูตรนี้ของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ มีเลขศูนย์ ศูนย์ก็เข้าตำแหน่งหลักสิบนะครับ หวยออกเก้าศูนย์สามทุกท่านเก้าศูนย์สามเก้าเก้า สถิติห้างวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับไล่เรียงดูได้ งวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันทุกท่าน แนวทางสิบหน่วยบนงวดใหม่ของอาจารย์ ได้หกเจ็ดแปดเก้านะครับหกเจ็ดแปดเก้า ตรงนี้ครับ วันที่อยู่ด้านบนสุดเนาะ หนึ่งทับหก สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดไปครับ แนวทางสูตรสิบหน่วยบนสูตรนี้ มาลุ้นกันตัวไหนจะมาหลักสิบตัวไหนจะมาหลักหน่วยบน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสูตร เด่นสิบหน่วยบนเดินดีชุดที่สองของอาจารย์สุธิวาครับ เลขเด่นของอาจารย์จะมีอยู่ทั้งหมดสี่ตัวทุกท่าน สูตรงวดใหม่ของอาจารย์ได้สี่หกเจ็ดแปดนะครับสี่หกเจ็ดแปด มาลุ้นกันตัวไหนจะมาหลักสิบ ตัวไหนจะมาหลักหน่วยใครตามสูตรของอาจารย์สุธิวา แคปหน้าจอให้ไวครับ ยังอยู่กันที่แนวทางของอาจารย์สุธิวานะครับใบนี้เป็นแนวทางเด่นหน่วยล่าง เลขเด่นของอาจารย์ก็จะมีอยู่ทั้งหมดห้าตัว งวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดได้หนึ่ง สอง สาม สี่ หกทุกท่าน หนึ่ง สอง สาม สี่ หกนะครับ ตามนี้ครับเด่นหน่วยล่าง อีกใบหนึ่งของอาจารย์ก็จะเป็นข้อมูลเด่นสองตัวตรงๆสูตรเก่าเล่าใหม่อาจารย์ว่าแบบนั้น สูตรของอาจารย์มัดรวมกันแล้วได้ตามที่เห็นนะครับ แล้วก็จะมีข้อมูลแต้มมาให้ด้วยอยู่ตรงนี้ ข้อมูลแต้มของอาจารย์ก็จะมีหก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม ตามนี้ครับเด่นสองตัวตรงๆ มาต่อกันที่ แนวทางของแอดรัชนกมีโชคใบนี้เป็นแนวทางร้อยบนตัวเดียว สูตรของอาจารย์ได้เลขสี่ทุกท่านได้เลขสี่ มาลุ้นกันสี่จะมาหลักร้อยบนไหม ถัดมาก็จะเป็นแนวทางหน่วยบนนะครับหน่วยบนสูตรนี้ได้เลขเด่นตัวเดียว สูตรของอาจารย์ได้เลขหกทุกท่าน ได้เลขหกอีกหนึ่งข้อมูลอีกหนึ่งแนวทางของแอดรัชนกมีโชค ถัดมา ใบนี้จะเป็นข้อมูลเป็นแนวทางของหลวงปู่ชัยนะครับด้านบนก็จะเป็นสูตรของอาจารย์ อาจารย์จับคู่โต๊ดบนมาให้เป็นแนวทางได้ทั้งหมดหกชุดด้วยกันทุกท่าน ก็จะมี เก้าหนึ่ง แปดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เก้าศูนย์ แปดศูนย์ เจ็ดศูนย์ นะครับ หกชุดด้วยกันไปดึงชุดเด่นกันดูเนาะ อีกหนึ่งข้อมูลอีกหนึ่งแนวทางของหลวงปู่ชัย ถัดมาก็จะเป็นข้อมูลสูตรล่างตัวเดียวของแอดแพนแพน งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ผมลงให้อยู่นะครับสูตรของอาจารย์มีเลขเก้า เก้าก็เข้านะครับหวยออกเก้าเก้าล่าง งวดใหม่สูตรนี้ของอาจารย์ได้สามทุกท่าน สูตรล่างตัวเดียวของอาจารย์ได้เลขสาม อีกตัวอะไรดีคุณผู้ชม ชอบก็แคปหน้าจอเอานะครับ แนวทางของแอดแพนแพนพารวย ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลของแอดกริดครับใบนี้ชุดเต็มล่างขวัญใจมหาชน ชุดเต็มของอาจารย์ก็จะอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีชุดเบิ้ลด้วยทุกท่าน แคปหน้าจอเอานะครับ แนวทางของแอดกริดล่างขวัญใจมหาชน ถัดมาใบนี้แนวทางของแอดคมโครงสร้างสองตัวบนล่างชุดเต็มครับ ตามนี้ใครตามสูตรไหนของแอดคมอยู่ก็แคปหน้าจอเอานะครับไปดึงชุดเด่นกันเอา ส่วนใบนี้เป็นแนวทางของอาจารย์เกษตรนาย่าครับสรุปโค้งสุดท้าย งวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านบนตรงนี้ อาจารย์ให้แนวทางเลขติดสามตัวบนมาที่ หนึ่ง สอง สาม วิ่งลูดบนหนึ่งกับสอง ข้อมูลเลขชุดของอาจารย์ก็ตามนั้นเลยนะครับทุกท่าน ก็จะมีชุดที่เน้นบน แล้วก็ข้อมูลล่างก็มีวิ่งลูดด้วย ตัวเน้นก็จะอยู่ด้านล่าง ประมาณนี้นะครับแคปหน้าจอเอาทุกท่าน ไปไล่เรียงพิจารณาดูเพิ่มเติมนะครับสรุปโค้งสุดท้าย ของอาจารย์เกษตรนาย่า ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสองตัวล่างของอาจารย์ธนศักดิ์ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าอยู่นะครับเก้าเก้า หวยออกเก้าเก้าล่าง งวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวา หนึ่งทับหก สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่าน ในส่วนข้อมูลสองตัวบนของอาจารย์งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ งวดใหม่ก็คือใบนี้ สองตัวล่างผ่านไปใบนี้สองตัวบน อีกใบหนึ่งก็จะเป็นข้อมูลสามตัวบนครับ สามตัวบนของอาจารย์ตามที่เห็นเลยทุกท่าน อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางทั้งหมดแปดชุดด้วยกัน แนวทางข้อมูลของอาจารย์ธนศักดิ์ มาต่อกันที่เลขตารางของแอดละเด่นนะครับ งวดที่ผ่านมา แนวทางของอาจารย์เข้าอยู่นะครับทุกท่าน เลขเด่นบนของอาจารย์มีเก้ากับศูนย์ ส่วนเลขชุดสามตัวของอาจารย์ผิดไปแต้มเดียวนะครับมีแปดศูนย์สาม แต่ที่เข้าก็จะเข้าเป็นข้อมูลสองตัวบนนะครับแนวทางของอาจารย์มีศูนย์สามทุกท่าน งวดก่อนก็จะประมาณนี้นะครับ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือเดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันคุณผู้ชม ตามนี้ครับวันที่อยู่ด้านบนสุดชัดเจน หนึ่งทับหก สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขในตารางของอาจารย์มีอยู่สองส่วนนะครับ ข้อมูลบนของอาจารย์ให้เด่นมาที่ห้ากับหก เลขชุดก็ตามที่เห็นเลยนะครับ สองตัวบนอยู่ตรงนี้ ข้อมูลล่างของอาจารย์ให้เด่นมาที่หนึ่งกับสอง เลขชุดล่างของอาจารย์ก็จะอยู่ในส่วน ฝั่งทางขวานะครับ แคปหน้าจอเอาทุกท่าน แนวทางของแอดละเด่นข้อมูลเลขตาราง มาต่อกันที่ ชุดโต๊ดคัดพิเศษของอาจารย์ณภัสแจ่มจรัสศรี งวดนี้ได้สี่สิบตัวนะครับ ได้สี่สิบตัว วันที่ชัดเจนเนาะ หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดไปทุกท่าน ก็จะประมาณนี้ครับแนวทางของอาจารย์ทั้งหมดขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ